สวัสดีค่ะเพื่อนๆดูค่ะนี่นะคะ เห็นความเขียวไหม เห็นความสดไหม นี่คือคะน้าที่เก็บไว้สองอาทิตย์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะสองอาทิตย์แล้วยังเขียวสดอยู่เลย เอาไปผัดอาหารอะไรก็อร่อยค่ะ ไปดูวิธีเก็บกันค่ะ ค่ะหนังสือพิมพ์ก็วางไว้แบบนี้นะคะ แล้วผักที่เราจะห่อก็ไม่ต้องล้างน้ำ เอาแห้งๆแบบนี้นะคะ ก็ห่อหนังสือพิมพ์ไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็ทบ ทบปลายนะคะ เห็นไหม ทบปลายเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็ห่อไปแบบนี้ นะคะ ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้ แล้วก็ ห่อแลบนะคะ ห่อแลบอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่เอ่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ ผักของเราก็จะได้เก็บหลายวันนะคะ นี่นะคะ ก็ห่อไป นี่ค่ะ ห่อแบบนี้นะคะ อืม อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยแหม่มทำไว้สามอัน อันนี้ทำไว้วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะว่าเก็บได้นานเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแกะผักกันนะ อันนี้หนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ประมาณนี้ อันนี้ผักคะน้าที่แหม่มได้มาจากสวนพี่พรนะคะ ไร่ตะวันฉายนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้นะคะ ที่พาไป ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างหนึ่งอาทิตย์ ยังสดอยู่ไหม โอ้ นี่ค่ะ เห็นไหม หนึ่งอาทิตย์แล้ว เห็นป่ะ ยังเขียวสดอยู่เลย แล้วก็แหม่มเหลืออีกกำนึงนะคะ เดี๋ยวจะลองดูอาทิตย์ที่สองนะว่าอาทิตย์ที่สองเนี่ย ยังจะเขียวสดแบบนี้ไหมนะ แต่เนี่ย
ค่ะมาดูคะน้านะคะ อันนี้ก็แหม่มเพิ่งแกะเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็เท่ากับว่าสองอาทิตย์ เนี่ยค่ะ สองอาทิตย์ก็ยังเขียวอยู่แบบนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ก็เวลาห่อคือว่าเราต้องห่อแน่นๆนิดนึง อย่าให้ อย่าให้ลมเข้าต้องห่อให้แน่นเลย เนี่ยแล้วถ้ายิ่งใส่ฟอยล์ห่อฟอยล์ไปอีกนะคะ ก็จะเก็บได้เขียวกว่านี้นะคะ
ได้นะ เนี่ย ความกรอบยังมีอยู่เลยค่ะเนี่ย เห็นไหม ยังกรอบอยู่เลยค่ะ สองอาทิตย์แล้ว
นะคะนี่ค่ะ
หลังจากที่หั่นนะคะ แล้วก็แช่น้ำเห็นไหม เขาก็ยังเขียวสดเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปผัด อะไรก็อร่อย ไง น่ากินไหม คะน้าปลาเค็มค่ะ
อะไรคะ อะไรคะคุณลูกค้า หิวเหรอลูก เช็ดปากก่อน โอ้ยคุณลูกค้า เรียนอะไรอ่ะ คุณลูกค้ามีเพจนะคะ เดี๋ยวแบบจะแปะไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย